กระสือคำสร้อย อย่า อย่าทำฉัน อย่า เสียงหวีดร้องอ้อนวอนขอชีวิตของหญิงสาวนางหนึ่งดังมาจากฝั่งหนึ่งของกอหญ้าคาที่สูงเลยหัว อีกฝั่งหนึ่งชายฉกรรจ์รูปร่างกำยำสามคน นั่งล้อมรอบตั้งวงสุราดื่มกินหัวเราะหัวใคร่ บางครั้งก็มีหยุดปากพากันเงี่ยหูฟังเสียงครวญครางปิ่มสุขของชายหนุ่มสลับกับเสียงร้องห่มร้องไห้อ้อนวอนขอชีวิตของหญิงสาวผู้ตกเป็นเหยื่อ ครู่ใหญ่ ชายอีกคนก็เดินออกมาจากอีกฝั่งของคอหญ้าคาทำท่าทำทางจัดระเบียบเสื้อผ้าให้เข้าที่เข้าทาง เรียบร้อยแล้วเหรอวะ ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จไวไปไหมมึง ไอ้เอกเอ่ยปากถามไอ้เคนพร้อมหัวเราะเพื่อนคนอื่นๆระเบิดเสียงหัวเราะตามด้วยความขบขัน ไอ้เคนทิ้งตัวลงนั่งแค่หัวเราะออกมาทีหนึ่งก่อนจะยกแก้วที่เพื่อนส่งให้ยกกระดกพรวดเดียวจนหมด พวกมึง ใครจะต่อก็เอาเสียตั้งแต่ตอนนี้เลยนะเว้ยเช้ามืดเราจะออกเดินทางเอาอีนี่ไปขายซ่องแล้ว ให้มันพักผ่อนมั่งสิวะ ตั้งแต่ตะวันโพเพจนป่านนี้อีนั่นมันยังไม่ได้พักได้ผ่อนเลยนะเว้ย ว่าเดี๋ยวขาดใจตายอดได้เงินกันพอดี ไอ้คมกล่าวขึ้น หันมองกอหญ้าคาที่อีกฝั่ง มีร่างเบาบางของคำสร้อยนอนสั่นระริกด้วยความหวาดกลัว มึงไม่ต้องมาพูดดีเลยไอ้คม มึงเนี่ยตัวเปิดเลยใครกันล่ะที่ลากอีคำสร้อยเข้าไปผู้ยี่ผู้ยำก่อนเพื่อนนะ ไอ้กันบอกเสียงอ้อแอ ความจริงแล้วมันทั้งสี่คนเป็นชายโฉดชั่ว อาชีพที่ทำให้พวกมันมีเงินซื้อข้าวซื้อเหล้ากินคือการหาผู้หญิงพาไปขายให้เจ้าสัวในซ่อง หลายหมู่บ้านที่พวกมันตะเวนไป ทั้งรับพาทั้งขอซื้อจากพ่อแม่ หญิงสาวหลายสิบต้องพบกับความหม่นหมองในชีวิตนอนรอความตายกลายเป็นเครื่องบำบัดความไข้อยู่ในสถานบริการด้วยน้ำมือของพวกมัน ครั้งนี้ก็เช่นกัน หลังจากที่ตะเวนไปตามหมู่บ้านรอบนอกรวมทั้งจังหวัดข้างเคียงมานานหลายเดือนครั้งนี้พวกมันกลับมาหากินในบ้านเกิดของตัวเองแอบเข้าไปลักพาตัวคำสร้อย หญิงสาวกำพร้าที่อาศัยอยู่กับยายวัยชราถึงกระท่อมท้ายหมู่บ้าน ยายผู้น่าสงสารของนางถูกพวกมันกระหน่ำแทงด้วยมีดนับครั้งไม่ถ้วน ขาดใจตายขณะพยายามทุบตีสี่คนชั่วด้วยเรี่ยวแรงเพียงน้อยนิดของคนแก่ ทิ้งศพจมกองเลือดลากตัวสาวน้อยบอบบางที่หัวใจแตกสลายออกมาโดยไม่มีใครช่วยเหลือทัน เพราะบ้านของสองยายหลานปลูกอยู่ห่างจากคนอื่นไกลโขนัก เวลาผ่านไปนานหลายชั่วโมง พวกชั่วทั้งสี่นอนหลับไหลอยู่ข้างกองไฟ ไอ้คมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะอากาศหนาว เหลียวมองเพื่อนร่วมอุดมการณ์แล้วให้สายหน้าละอา ก่อนจะนึกขึ้นได้ถึงอะไรบางอย่างและยิ้มออกมาส่อแววชั่วร้าย หนาวเนื้อก็ต้องห่มเนื้อสิวะ มันเหลียวมองไปยังกอหญ้าคาซึ่งช่วยกันใช้เชือกมัดคำสร้อยเอาไว้ไม่ให้หนีไปไหนได้ ก่อนจะลุกขึ้น บิดกายไปมาไล่เมื่อยจะมีเสียงกระดูกลั่นก๊อบแก๊บ มามะคำสร้อยจ๋าพี่รู้น้องหนาวประเดี๋ยวพี่คมคนนี้จะสร้างความอบอุ่นให้เอง แต่เมื่อ มันเดินข้ามเพื่อนที่นอนละเกะละกะกลลั่นอ้อมกอหญ้าคาไปก็ต้องเลิกคิ้วสูง เมื่อเห็นว่าเชือกที่เคยผูกล่ามสาวเจ้าไว้กลับขาดสะบั้น ตัวคำสร้อยหายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงเสื่อที่ยับยุยี่อันเป็นสถานที่ซึ่งพวกมันใช้ผ้าความสาวของคำสร้อยเมื่อตอนค่ำ อะไรวะมันหายไปไหน ขาดคำของไอ้คม แสงสว่างเหลืองๆก็วาบขึ้นในภูมิหญ้าตรงหน้าของมันห่างออกไปไม่กี่เมตร แล้วมันก็ต้องตาเหลือค้างอ้าปากเหวอ เมื่อดวงไฟที่กระพริบวูบวาบนั้นลอยขึ้นสูงสูงขึ้นเรื่อยๆจนบนนี้สว่างอยู่เหนือหัวมันเกือบ2 เมตร เมื่อมองไล่ขึ้นไป ยิ่งทำให้เข่าอ่อนเพราะแสงสว่างนั้นมันเกิดจากบริเวณหว่างกลางของปอดสองข้างที่พองยุบพองยุบใบหน้าของหญิงชราเขี้ยวงงเจ้าเขมิงมองมันด้วยสายตาดุดัน กะ กระสือ ไอ้คมตะโกนลั่นด้วยความตื่นกลัวเพราะพร้อมกับที่กระสือตนนั้นพุ่งเข้างับใบหน้าของมันด้วยความรวดเร็ว ไอ้คมแหกปากร้องด้วยความเจ็บปวดและตื่นกลัว เสียงของมันแม้จะอู้อี้เพราะถูกคาบงับไว้ด้วยปากที่อ้ากว้างของกระสือ แต่มันก็ดังพอที่จะปลุกเพื่อนคนอื่นๆที่เหลือให้สะดุ้งตื่นขึ้นหน้าตาหลาเหลอ พวกมันที่เหลือลุกพรวดอ้อมไปยังอีกฝั่ง เมื่อเห็นภาพอันน่าตื่นตะลึงนั้นพวกมันแต่ละคนหน้าถอดสีเข่าทรุดนั่งลงกับพื้นไร้เรี่ยวแรงกระสือถอดเขี้ยวออกจากใบหน้าของไอ้คมก่อนจะฝังมันลงไปอีกครั้งที่บริเวณลำคอ กระชากเพียงครั้งเดียวเลือดสาดกระจาย หลอดเลือดหลอดอาหารลูกกระเดือกของไอ้คมหลุดติดปากกระสือตนนั้นออกมาห้อยล่องแล่งน่าสยดสยอง ไอ้คมล้มลงฟุบกับพื้นร่างสั่นกระตุกงึกงึกคู่เดียวก็แน่นิ่งนั่นเองที่ทำให้เพื่อนทั้งสามของมันได้สติลุกวิ่งไปคนละทิศคนละทาง
เอ็งจะเอายังไงอีหนู อยากจะแก้แค้นไหม
กระสือตนนั้นปล่อยสิ่งที่คาบอยู่ทิ้งก็จะเอ่ยปากถามใครบางคนเสียงเรียบหน้านิ่ง พุ่มหญ้าด้านหลังไหวยวบพร้อมกับที่มีร่างเบาบางสะบัดสะบอมของคำสร้อยเดินออกมา สาวเจ้าดวงตาแน่วแน่เครียดแค้นจ้องมองร่างและวิญญาณของไอ้คม จ้ะยาย ฉันจะยอมเป็นอย่างยายฉันจะแก้แค้นพวกมัน ฉันจะฆ่าพวกมัน
เช่นนั้นเอ็งก็มานี่
คำสร้อยเดินเข้าไปหากระสือยายเฒ่าด้วยอาการแน่วแน่เจ้ากระเหม่งไม่มีท่าทีหวาดกลัว
อ้าปากเสีย
กระสือยายเฒ่าสั่งคำสร้อยเงยหน้าอ้าปากกว้างลองรับเอาน้ำลายและเลือดสดๆที่ไหลรินออกมาจากปากของกระสือยายเฒ่า เมื่อลืมตาตื่นขึ้น ในตาของคำสร้อยส่องแสงแดงเลื่องเป็นประกายวาวโลด
ไป ไปแก้แค้นมันเสีย ฮิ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 
ขาดคำกระสือยายเฒ่าลอยไปทางหนึ่งส่วนคำสร้อยเหลียวมองไปยังทิศที่หนึ่งในเพื่อนสามคนที่เหลือของไอ้คมวิ่งหนีไป เธอก้าวเท้าเปลือยเปล่าย่ำไปบนป่าดงพงหนามไม่มีอาการสะทกสะท้านต่อความเจ็บแป๊บที่ได้รับบริเวณฝ่าเท้า ทางด้านไอ้เอกหลังจากเห็นภาพการตายของไอ้คมต่อหน้าต่อตามันออกวิ่งแบบไร้ทิศทางไม่รู้เหนือรู้ใต้ที่สุดร่างกายของมันก็สุดจะทานทนกับความเหนื่อยล้าที่ออกวิ่งมาแบบไม่พักยกเท้าไม่ขึ้นสะดุดเอารากไม้จมูกขมำกิ้งไปหลายตลบขณะกำลังนอนหมอบหายใจถี่เอามือคุมซี่โครงอยู่นั่นเอง หูของมันก็แว่วได้ยินเสียงร้องไห้สุดสะอื้นของใครคนหนึ่ง กั้นใจ ยันกายลุกขึ้นเดินย่องตามเสียงนั้นไป ด้วยการเงียบกริบที่สุด แสงจันทร์นวลส่องกระทบร่างของใครคนหนึ่งนั่งพับเพียบร้องไห้ตัวโยงอยู่ตรงนั้น จากสภาพสะสบอมเสื้อผ้ายังสวมไม่ครบทำให้รู้ว่านั่นคือคำสร้อยไม่ผิดแน่ โอ้มาอยู่นี่เองหรือนางตัวดี ไอ้เอกกัดกรามแน่นเข้าไปจิกผมกระชากหัวสุดแรงคำสร้อยหวีดร้องด้วยความตกใจกลัว ยกมือไหว้ร้องขอชีวิต อย่าเลย อย่าทำฉันเลยนะจ๊ะ ไอ้เอกไม่ยอมฟังคำของ้างมือขึ้นตบใส่ใบหน้าของคำสร้อยสุดแรง สาวเจ้าหน้าสะบัดฟุบลงกับพื้นผมหลุดติดมือไอเอกเป็นกระจุก อย่ามาทำสำออย มึงลุกมานี่ ความชั่วทำให้เอกไร้ความเมตตา มันตรงเข้ากระชากผมคำสร้อยอีกครั้ง แต่ทันทีที่คำสร้อยหันกลับมา มันก็ต้องผงักเพราะดวงตาของสาวเจ้าแดงก่ำวาวโลดความหวาดกลัวตีขึ้นมากระทันหันแล้วพุ่งขึ้นจนประหลอดแตก ไอ้เอกปล่อยผมของคำสร้อยตั้งท่าจะวิ่งหนีแต่เธอคว้ามาบจับข้อเท้าของมันเอาไว้ เรี่ยวแรงที่ผิดมนุษย์ยังผลให้ข้อเท้าของมันหักกรอบทันทีไอ้เอกทิ้งตัวลงนอนแล้วอดโอยด้วยความเจ็บปวดคำสร้อยค่อยๆถอดหัวออกเธอหวีดร้องแสดงอาการเจ็บปวด พลัน เลือดสดๆทะลักออกมาจากรอยแยกที่ปรากฏขึ้นรอบลำคอ พวงไส้ม้ามตับไตปอดเบียดเสียดแย่งกันออกมาด้านนอกพร้อมกับแสงสว่างวาบที่เกิดขึ้นจากหัวใจที่เต้นตุบๆของเธอ ที่สุดกระสือคำสร้อยก็ลอยเท้งเต้งอยู่บนอากาศโดยปราศจากร่างกายเป็นเครื่องพันธนาการเหนี่ยวรั้ง อย่าทำอะไรกูเลย ไอ้เอกพนมมือไหว้อ้อนวอนร้องขอชีวิตกระสือคำสร้อยมองมันด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกแต่ดวงตาแข็งกร้าวก่อนจะพุ่งเข้ากัดต้นแขนของไอ้เอกจนเลือดสาด อ้อ ไอ้เอกร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ครั้งนี้กระสือคำสร้อยพุ่งงับแขนอีกข้างกระชากสุดแรง เนื้อหนังต้นแขนข้างนั้นหลุดติดปากนางออกมาแว่นเบลเลอร์แทนที่จะถุยทิ้งกระสือคำสร้อยกลับเขมือบเคี้ยวมาบๆด้วยอาการเอร็ดอร่อยขั้นสุดโอ้ยกูเจ็บอย่าทำอะไรกูเลยกูขอร้อง
อย่าทำสำออยสิ
กระสือคำสร้อยย้อนรอยประโยคนั้นของมันเสียงเหี้ยม และพุ่งเข้างับคอของไอ้เอกจนเลือดสาดนางไม่ได้ถอดเขี้ยวออกมา ดื่มกินเลือดสดของมันที่ทะลักออกจากปากแผลอันเป็นผลจากคมเขี้ยวกระสือคำสร้อยกอกตาขึ้นด้วยอาการพอใจ รสชาติของเนื้อและเลือดสดๆมันช่างโอชะยิ่งนัก นางกัดขาดูดกลืนดื่มเลือดเช่นนั้นอยู่นานจนเอกตาเหลือกสิ้นใจ กระสือคำสร้อยทอดเขี้ยวออกกอกตามองไปยังทิศหนึ่ง พร้อมทั้งยิ้มออกมาหน้าหวาดหวั่น จากนั้นก็พุ่งไปในความมืดด้วยความรวดเร็ว เลี้ยวรถอ้อมไปอ้อมมาหลบกิ่งไม้ ด้วยความชำนาญอย่างไม่น่าเชื่อ ทางด้านไอ้กันและไอ้เคน พวกมันทั้งสองต่างถูกกระสือไล่ต้อนให้วิ่งหลบหลีกไปตามทางด่าน ที่สุดก็มาพบกันที่แยกหนึ่งกลางป่าลึก ยังไม่ทันที่พวกมันจะได้ดีใจ แสงกระสือก็สว่างว่าจากฝั่งที่พวกมันแต่ละคนวิ่งกระหืดกระหอบจากมา ไปโว้ย ไปไป ไอ้เคนร้องลั่น พากันวิ่งตรงไปยังความมืดเบื้องหน้า โดยไม่รู้เลยว่าตรงไปอีกไม่กี่เมตรตรงนั้น คือจุดจบของมันทั้งคู่ สับทาวิ่งไปได้ไม่เท่าไหร่ มันทั้งคู่ก็รู้สึกว่าพื้นที่เหยียบอยู่มันโหว่งไร้ก้น แล้วต่อมาก็รับรู้ได้ว่า ตัวเองหล่นวูบ แต่ก็เพียงแวบเดียวเท่านั้น เพราะความเจ็บปวดที่แล่นปาดเมื่อร่างตกกระทบกับพื้นอย่างแรง เสียงก๊อบแก๊บดังสนั่น เกิดจากกระดูกทั่วร่างหักปนปี้ เสียงโพลกเพราะกระโหลกของพวกมันทั้งสองแตก สมองกระจายเกลื่อนปนกับเลือด ส่งกลิ่นคาวคุ้ง กระสือสองตนลอยอ้อยอิ่งเคียงข้างกัน มองศพของสองชายชั่วด้วยท่าทียิ้มกริ่ม
ขอบใจนะอีหนูสำหรับอาหารมื้อนี้ ฮิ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 
ไม่เป็นไรจ้ะยาย ถือว่าเลี้ยงฉลองที่ฉันได้ชีวิตใหม่ก็แล้วกัน เอาละเรามาเริ่มกินพวกมันกันเลยดีกว่า เสียงเคี้ยวจอบแจ๊บดังระงม เมื่อสองกระสือกัดกินชิ้นเนื้อสดเลือด จากซากศพของไอ้เคนและไอ้กัน ด้วยความอร่อย ขอบคุณนะจ๊ะยาย ที่มอบชีวิตใหม่ให้ฉัน ต่อจากนี้ ฉันก็ไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ ไม่ต้องหวาดกลัวพวกคนชั่ว ไม่ต้องกลัวตายอีกต่อไปแล้ว ฮิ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 
ไม่เป็นไร ข้ายินดีช่วย ฮิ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 
สองกระสือพูดจาโต้ตอบกัน ลอยอ้อยอิงออกห่างจากซากศพที่เหลือเพียงน้อยนิด ต่อจากนี้คำสร้อยสาวน้อยกำพร้าได้ตายจากโลกนี้ไป มีเพียงกระสือคำสร้อยผีร้ายตนใหม่ ที่พร้อมจะบุกเข้าทำร้ายกัดกิน ใครก็ตามที่นางพบเจอ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากผู้คุณถูกใจ ช่วยกดซับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ